มันรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ปัจจัยที่ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความเบิกบานมีความปิติยินดี มีความสุข นั่นคือหมั่นรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา รายละเอียดเป็นอย่างไร อินนะมูดาวะมะตัลอับดีอะลาซิกริลลาห์เพราะแท้จริงแล้วการที่บ่าวคนหนึ่งนั้นหมั่น หรือสม่ำเสมอในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช้า ก็ซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการกล่าวตัสบีฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ การอ่านดุอา กับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่ นึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราเจอ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ขณะที่เราได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราอัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดได้ง่ายการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้คอนเน็กกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นการทำดังกล่าวมาเนี่ย มินอะอซอมิลอัสบาบิเป็นปัจจัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุด ลีไนลิตุมะนียะตุลกอลบิที่ทำให้จิตใจทำให้หัวใจนั้นมีความสงบมีความนิ่ง วะรอฮะตุนนัฟซิและเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จิตใจนั้นรอฮะมีความโล่งกับการที่เรามีความหนักมีความเครียดมีความซึมเศร้า กับเรื่องราวกับปัญหาที่เกิดขึ้นพอเรานึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ๋อสิ่งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้เกิดขึ้นมา